ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบ การบริหารราชการแผ่นดินนะครับชุดที่3นะครับผมจะใช้คำว่าการบริหารราชการแผ่นดินเพราะมันรวมหลายๆเรื่องหลายๆกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดนะครับมาอยู่ในคลิปนี้ ทีนี้เรามาดู ข้อที่1กันนะครับข้อที่1ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่8 พ.ศ. 2553 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง กอไก่นะครับผู้ที่มีหน้าที่ร่วมกันในการวางแผนและประสานกิจกรรมให้มีการใช้ทรัพยากร ของส่วนราชการต่างๆในกระทรวงนะครับทำหน้าที่ในการวางแผนแล้วก็ประสานกิจกรรม เรื่องของการใช้ทรัพยากร ในกระทรวงได้แก่ปลัดกระทรวงหัวหน้ากลุ่มภารกิจแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่ระดับกรมขึ้นไปนะครับ ขอไก่เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของกระทรวงหัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่ระดับกรมขึ้นไปหรือหัวหน้ากลุ่มภารกิจ อาจมีมติให้นำเงินงบประมาณที่แต่ละส่วน ได้รับจัดสรรมาดำเนินการและใช้จ่ายร่วมกันก็ได้ ขอควายนะครับในกระทรวงหนึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงและก็ปลัดกระทรวงทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยสั่ง งองูก็กอและขอกล่าวได้ถูกต้องจอจานทั้งข้อกอขอและคอกล่าวได้ถูกต้อง เราดูข้อ คอควายนะครับในกระทรวงหนึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง นะครับเป็นนักการเมือง มีปลัดกระทรวงทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยสั่ง กรณีของผู้ช่วยสั่งนะครับมันเป็นเฉพาะนักการเมืองเท่านั้นก็คือเป็นเฉพาะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็คอควายเนี่ยไม่ถูก ข้อที่กล่าวได้ ถูกต้องนะครับตามโจทย์ก็คือข้อกอไก่และข้อขอไข่นะครับตอบข้ององู ต่อไปนะครับดูกันต่อข้อที่2ข้อใดต่อไปนี้นะครับ กล่าวถึงอำนาจหน้าที่ของ ปลัดกระทรวง ไม่ถูกต้อง กอไก่ รับผิดชอบในการควบคุมราชการประจำในกระทรวงปลัดกระทรวงคือข้าราชการ เบอร์หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้ควบคุมราชการควบคุมราชการก็คือควบคุมให้มันเป็นไปตามนโยบายของฝ่ายการเมืองก็คือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทำหน้าที่ในการกำกับ การทำงานของส่วนราชการในกระทรวงให้เกิดผลสัมฤทธิ์ อันนี้ก็น่าจะถูกต้อง ขอไข่นะครับทำหน้าที่ในการแปลงนโยบายเป็นแนวทางและก็แผนปฏิบัติราชการนโยบายนะครับของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง เอานโยบายนะครับ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมา แปลงเป็นแผนปฏิบัติก็น่าจะถูกต้อง ขอควายนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการในกระทรวง รองจากรัฐมนตรีและมีอำนาจเช่นเดียวกันกับอธิบดีทุกประการ งองูนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวง และรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวง แล้วก็รับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของ สำนักงานปลัดกระทรวง ก็คือทำหน้าที่เป็นอธิบดีของ สำนักงานปลัดกระทรวงนะครับ เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวงก็ถูกต้อง ข้อคอควายเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในกระทรวง ถูกต้องนะครับ รองจากรัฐมนตรี ส่วนอำนาจ นะครับของอธิบดี บางอธิบดีนะครับ มันก็มีเฉพาะอำนาจของอธิบดีปลัดกระทรวงจะไปใช้อำนาจของอธิบดีนะครับ ที่กฎหมายให้เป็นอำนาจของอธิบดีโดยเฉพาะไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือข้อคอควาย